วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 โรงเรียนเทศบาล 1 เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดโครงการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 เพื่อชี้แจงทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้ผู้ปกครองรับทราบ วันที่ 17-21 พฤศจิกายน 2568 จัดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองหนองสำโรง ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือการเผชิญเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมจำนวน 80 คน ณ ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ลงพื้นที่ติดตามการตัดต้นไม้ที่ระสายไฟฟ้า บริเวณชุมชนทุ่งสวรรค์ศรีปัญญา เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นางสาวจันจิราพนาวัฒนวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง มอบหมายให้นายวรงค์คลังเงิน รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองหนองสำโรง และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองสำโรง ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองสำโรง